หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามว้าวโอ้โห น้ำกระจายเลย นี่อะไรเรามาขุดหลุมเหรอครับลูก ห้องพักชื่อห้องอะไร ชื่อห้องอะไรแม่บี
ตอนนี้เราอยู่กันที่แอตแลนติสพัทยานะคะ ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักกันที่ชั้นหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ว่าห้องพักเราเป็นยังไงบ้างตามมาเลย
อ่า เดี๋ยวไปดูกุญแจก่อนเดี๋ยว
โอ้ยไปไหนเนาะ
เจ้าของห้องเขาจะทิ้งกุญแจมาให้เราใน บล็อกเหรองั้นเหรอ
ในบล็อก มีบล็อกสี่หนึ่งแปด หนึ่งแปดอ๋อนี่ค่ะ
กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถามพี่ว่ารหัส
กดรหัส อ่านี้เราก็ได้กุญแจมาแล้วมาที่เราถือ
เอามา
อ่าไปห้อง
มันเป็นแบบนี้
สแกนก่อนลูก จับบัตรนี่
อ๋อ
ดูดิมาดูนี้พี่มา นี่อือหือ แจ๋วว่ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเล่นสระว่ายน้ำกันนะคะ
ไปดูห้องพักก่อนสิห้องพักก่อนไปดูห้องพักก่อนนี่เรากำลังไปห้องพักกันนะ โอเค
เอาใส่
ให้แม่เปิด
เอายัง เอาไหม
โอ้นี่ห้องที่เรา จะนอนกันคืนนี้นะครับนี่ โอ้ไปดูห้องนอนกันเลยมามา พาเพื่อนดูห้องนอนสิถอดรองเท้าด้วยลูกถอดรองเท้าก่อน
เอา นี่ก็เป็นห้องป๊าป๊ากับแม่
เปิดไฟ โอ้นี่
อันนี้ห้องหนูคนเดียว
นี่ไฟด้วยนะติดสระว่ายน้ำเลยนะดู ดูสิเนี่ยโอ้โห
อันนี้เป็นห้องหนูนะเดี๋ยวเราไปดูห้องป๊าป๊ากันเลย
ดูห้องน้ำดูห้องน้ำก่อน มาดูห้องน้ำ อ๋อมีสองห้อง
ป๊าป๊าเหมือนกัน
มีสองห้องเหรอ
ห้องป๊าป๊า
อันนี้มีสองห้องนะนี่
อันนี้ห้องป๊าป๊า
อ่าดูห้องน้ำสิ
ห้องน้ำป๊าป๊านะ
นี่ห้องน้ำถือว่าใหญ่นะมีพื้นที่ที่เปียกที่แห้งนะ
มีเดียว
โอ้นี่ อันนี้เลยทีเด็ดเลย
นี่ ตัวนี้สิป๊าป๊าชอบตัวนี้มาก
นี่พี่วาบอกเลยเนี่ยทีเด็ด
นี่เด็กแล้วเราไปดูห้องน้ำพี่เราเหมือนกัน ตามมาเลย จะไปเล่นนะ
โอ้เหมือนกันไหม
นี่เลย เอาที่ก็เอวาเหมือนกัน
โอ้เหมือนกันเลย ม
ไปฟังก่อีนนะมีอันนี้ด้วยนะ
มีน้ำน้ำตกด้วยนะ
ไปเล่นกับพี่น้องกันนะ เอด้วย
นี่ มีตู้เก็บเสื้อผ้านะ มีตู้เก็บเสื้อผ้าด้วยนี่
มันไม่
อืม
มันไม่มีตู้เสื้อผ้าหรอ
มีลูกมี นี่ไง
นี่
นี่คือตู้เสื้อผ้านะ
นี่ด้วยมีอันนี้ด้วย
นี่ไง
ครับผม ไปแล้วไปเล่นกับพี่น้องกันนะ
อันนี้ห้องเราเราจะติดสระว่ายน้ำเลยใช่ไหมพี่เอวา นี่มีครัวมีเตามีอะไรด้วยนะเนี่ยพี่เอวาดูดิ
เฮ้ยดูตู้เย็นกันนะ
อ่ะเปิดตู้เย็นให้เขาดูหน่อยสิ โอ้เขาจะมีน้ำเปล่าทิ้งไว้ให้นะใช่ไหม แล้วก็นี่เลยเลยแล้วออกไปดูข้างนอกสินี่ดูระเบียงเนี่ยว่า นี่ที่เราที่เราอยู่ตรงนี้นะมีระเบียงด้วยนี่
ไหนหนูอยากไปเล่นกับพี่น้ำ เอาเล่นกับพี่น้ำเลยได้ไหม
อืม อืมอืม อืม ผมมีสระว่ายน้ำด้วยนะ
โอเคมากๆเลยค่ะ คือห้องบรรยากาศก็ดี คือติดสระติดสระว่ายน้ำใช่ปะและอีกอย่างหนึ่งนะสะอาดมาก โอเค โอเคมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องนอนก็กว้างมากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนอนทั้งสองห้องเลย
กว้างนะเนี่ย
แล้วก็คือเครื่องคือเครื่องครัวก็ครบอะไรก็ครบนะคะ โอเคมากๆเลย
โอเคเดี๋ยวเราเก็บของกันนะเดี๋ยวจะพาพี่วาไปเล่นสระว่ายน้ำกันนะ
เอเดนชอบไหมคะ
เรียน
เอเดนชอบไหมครับชอบครับชอบครับฝั่งนะคะ
อ่า
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจกใช่ไหมคะน้องเอวา กระจกส่องน้องเอวาได้เลยนะคะดีมากนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นเอาไว้ตกแต่งนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งคือมีอ่าเหมือนแบบว่าเป็น สำหรับทำอาหารได้อะค่ะ แล้วก็น่ะมีกานะคะ มีกาแฟให้นะคะ แล้วก็อ่าอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็เหมือนทำอาหารเช้าอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเคาน์เตอร์เก็บของนะคะเพื่อนๆ ก็จะบอกว่ามัน work มากเลย นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ก็คือว่ามีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย เห็นไหมคะ เพื่อนๆอ่ะน้องเอวาเรียกค่ะ เพื่อนๆว่าไงคะ หมุนใหญ่เลยนะคะ น้องเอเดนก็อยู่นู่นนะจ๊ะนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสะอาดมากนะคะ คือห้องนี้เลยจ้า สวยงามมากจ้าเด็กๆ นี่ เห็นไหมคะ มันโอเคมากๆเลย ที่นี่ค่ะจะเป็นสองห้องนอนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ
แม่กับป๊าป๊าเนี่ย
คือโอเคมากๆเลยนะคะ
อันนี้ห้องหนูนะคะ
อันนี้ห้องหนูใช่ไหมคะอ่ะเสร็จแล้วนี่นะคะ ก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมากันใช่ไหมคะ ไม่กระโดดค่ะลูก นี่ค่ะ
นั่นคนเดียวได้สบายเลย
นอนคนเดียวได้สบายเลยใช่ไหมคะ โอเคมากๆเลย แล้วก็ที่นี่ค่ะก็มีนี่ห้องน้ำใช่ไหมคะน้องเอวา
ที่หนูดื้อพี่กับป๊าป๊าแล้ว
อ๋อใช่ไหมคะรีวิวกับป๊าป๊าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อืม มีไดร์เป่าผมให้ด้วยเหรอคะน้องเอวา
ใช่หนูเป่าผมเอ
โอ้ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
ง
สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดูตรงนี้สิ
สะอาดมากๆเลยนะคะ
ตรงนี้สิ
อ่าฝักบัวก็จะเป็นแบบนี้อ่ามีสบงสบู่สามารถให้ผมเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะน้องเอวาอ่ะเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่านะคะ
ห้องป๊าป๊ากับแม่นะ
นี่ คือจะบอกว่าบรรยากาศมันดีมากเด็กๆอืม อืมเดี๋ยวเราดูห้อง
อันนี้ห้องแม่กับป๊าป๊า
น้องเอวาบอกว่าอันนี้ห้องแม่กับป๊าป๊านะคะ อ่ะก็จะมีแอร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันพูดง่ายๆว่าที่นี่ค่ะจะมีทั้งหมดสองห้องนอนใช่ไหมคะ แล้วก็สองห้องน้ำใช่ไหมคะน้องเอวา
นี่
ตู้เสื้อผ้าสวยมากเด็กๆนี่นะคะก็จะเป็นที่วางของ
นี่นี่นี่มีเป่าใส่ผม
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ กัน แล้วก็มีไดร์เป่าผมเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่
มีไดร์เป่าผมด้วย น้องเอวาชอบไหมคะ ชอบใช่ไหมคะ
แต่
สะอาดมากใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเป็นพวกหนูนะก็เป็น
ดีมากๆเลยค่ะ
เป็นพวกสบู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไปนะคะ
นี่ดีเจอยู่ตรงนี้
เด็กๆก็จะ เดินเกลี้ยกล่ายอยู่ในห้องอยู่นะคะ ตอนนี้อ่ะเสร็จแล้วทีนี้นะคะ ตรงพอออกไปตรงระเบียงนะคะ เราก็จะเป็นห้องติดสระว่ายน้ำค่ะเด็กๆ
ใช่แต่พี่ไว้อยากได้กับพี่ลาโม่
พี่เอวาอยากเล่นสระว่ายน้ำมากๆแล้วนะคะ เป็นไงคะก็จะมีที่นั่งให้ด้วยใช่ไหมคะน้องเอวาแล้วมีถังขยะให้ด้วยนะคะ นี่พร้อมทุกอย่าง เวลาเราลงสระนะคะเราก็เดินลงตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่
เดินลงตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวใช่ไหมคะ จะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆดู เด็กๆดู เห็นไหมคะ
ไม่เอาหนูจะเล่นหรอก
คือโอเค คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านนะคะ แล้วก็อ่าทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีการตรวจคัดกรองตรวจอะไรความปลอดภัยโอเคเลยนะคะ เด็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเหมือนกับเป็นสะพานเดินไปได้ใช่ไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสวนน้ำคือตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำรอบเลยค่ะ แล้วก็อ่าสามารถเล่นได้หมดเลยใช่ไหมคะน้องเอวา
ใช่
อ่ะ ไปไปดีกว่า
วันนี้เราก็ไปห้องน้ำ
ห้องพักอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่
เราไปเล่นน้ำกันนะคะ
ใช่เราเรียนแล้ว
อ่า ไปไหนนั่นพี่วานำไป เราเข้าไป
นี่พี่หนูนะ
นี่เราไปไหนกันคะไอ้วะ
ไปเล่นสระว่ายน้ำ
โอ้โหมีด้วยโอเคเดี๋ยวเราไปสระว่ายน้ำกันเลย นี่มาพร้อมพร้อม ไป ครับ นี่ตอนนี้เราก็คือถึงทางเข้าสระว่ายน้ำแล้วใช่ไหมลูก
ตามมาเลยค่ะ
โอ้ สระว่ายน้ำนะคะ
เอาไว้ตรงไหนอ่ะ
ไว้บนโต๊ะนู่นไงลูกเนี่ยมีโต๊ะเขามีโต๊ะให้ เนี่ย นี่ เอเอวามีเขาจองไว้หรือเปล่า โอ้ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะนี่ โอ้อุ้ยน้ำพุมาแล้วนี่ โอ้ ไหนพี่พี่เอวาสไลเดอร์โชว์เพื่อนๆดิ น้ำเค็มเหรอคะ นี่น้ำตกเห็ดเหรอ มาเร็ว อ่ะอ่ะ อ่ะมาหนึ่ง สองทำขาดีๆหนึ่งสอง มามาป๊าป๊ารอตรงนี้ไม่เป็นไรหนึ่งสองสาม อ่ะ หนึ่งสองสาม โอ้ โห ลื่นมากเลยใช่ไหมคะลื่นป่ะพี่เอวา ฮะ
เดี๋ยวเราไปเล่นต่อแล้วกันนะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เอวาไปสระลึกแล้ว
ออมพร้อมที่ออมทานเนาะออมแบบหนึ่งค่ะเข้ามาทางนี้
โอ้ยมีก้อนหินด้วย อ๋อลอยน้ำได้เหรอไหนพี่พยายามดำน้ำโชว์เพื่อนๆสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
อย่างอย่าง
ดูบรรยากาศนะเพื่อนๆนี่ มันจะเป็นสระลูกตัวอยู่ มีหลายฝั่งมีฝั่งนี้แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นก็มีหนึ่งฝั่งนู้น โอ้ดูฝาสิ
ที่วัด ที่วัดใกล้ๆเลยนะ
ว้าวสไลเดอร์ไหมสไลเดอร์ ไอ้ว่าน้องอยู่ไหนพาไปหาน้อง ไอ้แดง เก่งๆเหมือนยังเก่งๆอยู่นะ อ๋อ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  เล่นกับเพื่อนไหมเล่นกับเพื่อนไหมเนี่ย เล่นกับเพื่อนบ้าง ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว อุ้ยอุ้ย นี่คือบรรยากาศนะ ตอนที่สวนน้ำ เปิดน้ำนะครับ มันไหมครับพี่วา วาย จะดึงผมอะไรอ่ะ น้องร้องแล้วน้องร้องแล้ว หนาวไหมพี่วา
ไม่หนาว
อืมน้องไอเต็มน้องไอเต็มกับแม่ตี โอ้ยไปด้วย เดน เดน
เราไปหาเพื่อนกัน
หนาวปะ โอ้ดำโอ้ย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 ดำใหญ่เลยดำใหญ่เลย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย พี่อาร์ พี่อาร์สไลเดอร์นะ หนึ่ง หนึ่ง มาดิหนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามว้าวโอ้โห น้ำกระจายเลย
ตามเราทุกคน
เอ้ยไปฝั่งนี้สิลูกไปฝั่งนู้น
อะไรคะทุกคน ทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้พี่เอวาเล่นน้ำก่อนนะ เดี๋ยวพี่เอวาเล่นน้ำก่อนนะ โอ้โหดำใหญ่เลยดำใหญ่เลย วายหน้าเป็นผีเลยอ่ะ
ร้อนร้อนอ่ะป๊าป๊า ร้อนร้อนมากทุกคน
นี่เราอยู่ที่ไหนลูก
พี่เรตายร้อนมาก
ทรายร้อนมากเหรอดูวิวเลยครับ นี่ หาดทรายขาว มาเลย แดดร้อนจี่เลยอ่ะ ไป เอาหมวกใส่ดิพี่ โอ้น้ำใสมากเลยนะ ไอ้วันลงมาดิลูก อ๋อ ลงมาสิคะ นี่นะบรรยากาศนะทุกคน เอาไปยืนตรงนี้ลูก เอามายืนตรงนี้ดิ กลับมาลูก อ๋อ ร้อนเหรอแม่บี
ค่ะ
ร้อนเหรอ
ร้อนนิดนึงค่ะ
นี่ทำไมเรามาขุดหลุมเหรอครับลูก โอ้มีบัวรดน้ำด้วย มีรถเข็นด้วย นี่เราจะเอาไปถมที่ไหนคะถมที่ทะเลเหรอคะ ไปเลย let's go โอ้โหคว่ำเลย โอ้โหเป็นภูเขาเลย สำหรับวันนี้นะขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคนเราพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะก่อนดีว่า
สวัสดีค่ะ แม่อยากกินน้ำ